วิธีการใส่ซิมจอ Android นะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เสียบปลั๊กสายสัญญาณบวกซิมนะครับ จากนั้นครับก็จะมีตัวกล่องซิมนะครับ ก็เปิดมันออกมานะครับ อันนี้ก็ดันลงมาครับผม จากนั้นครับก็นำซิมนะครับ ใส่เข้าไปครับ พยายามใส่ให้ตรงร่องนะครับ จากนั้นครับก็ดันเข้าไปครับ แล้วก็นี่ฮะดันขึ้นข้างบนก็จะล็อกพอดีนะครับ ก็จากนั้นก็รอสักครู่ครับ ดูที่สัญญาณครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับว่าสัญญาณ สี่จี นะครับผม ก็อย่าลืมใส่ตัวปลั๊กเสา สี่จี เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้สัญญาณดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ลองเล่นดูนะครับ ลองเข้า YouTube ดูนะครับ ก็โหลดขึ้นมาปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม